สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยพ่อแม่พี่น้องด่วนๆเจอกันเทียหนึ่งบาทนี้ตกตะลึงแท้แน่นอนเนาะ ตกตะลึงสวยแท้ตัวเลขนามเบอร์เนาะ รัฐบาลไทยจะเป็นของอ.ปอยเปตเด้อพ่อแม่พี่น้องด่วนแล้วเนาะรัฐบาลไทยเฮาบ่ค่อยได้เจอกันวันนี้เป็นวันที่ 9 นะคะ จะมาลงให้ ก่อนรัฐบาลไทยจะออกเนาะของอ.ปอยเปตงวดที่ผ่านมาเข้าไปเต็มๆ5115 เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณอ.ปอยเปตเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเพราะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามในเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้เป็นกำลังใจกันซึ่งกันและกันเนาะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC สู่ขู่สู่คนที่เข้ามาติดตามชมเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของอ.ปอยเปตกันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นของอ.ปอยเปตรัฐบาลไทยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นจังใดมีไผลืมไปรัฐบาลไทย มาดามก็จนลืมบ่ทันลงให้ไผจักคนอ.ปอยเปตเล่าทักมามาดามปานใดสิลงรัฐบาลไทยของข่อยเข้าผู้เดียวเด้พะนะข่อยเป็นพระเอกเด้ว่าซั่น เพราะว่ามาดามไปเขียนของเพิ่นผิดลาวนี่ล่ะบ่ได้ตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นเข้าไปบอกว่าบ่เข้าเพิ่นเลยว่าแต่ขนาดรัฐบาลไทยข่อยยังเป็นพระเอกผู้เดียวเด้ว่าซั่นว่า สะดุ้งเลยเพราะมาดามก็ได้พ่อแม่พี่น้องสะดุ้งเฮือกเลยว่าเอ้า โอ้ยขอโทษขออภัยมื้อนี้เลยสิเอามาลงให้เพิ่นเด้ เป็นจั่งใดเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นไปแล้ว รอเหลาเอาการบ่ บ่าวน้อย แถวอัน พุ่นล่ะแถวชายแดนพะนะเพิ่นว่าบ่าวน้อยแถวชายแดนจะเป็นรูปร่างอย่างนี้แหละว่าซั่น เอาเห็นหน้าเห็นตากันไปแล้วเนาะทุกเซียนมีหน้ามีตามีชื่อมีเสียงมีตัวมีตนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ทุกเซียน แต่ว่าเพิ่นสิให้ลงบ่เท่านั้นล่ะเนาะ แต่ละเซียน คันเพิ่นให้ลงเฮาขออนุญาตเพิ่นให้ลงเฮาก็เอามาลงให้เนาะ คันเพิ่นว่าบ่เด้อบ่ลงดอกเอาแต่ ชื่อแต่ฉายาไปเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ให้แนวทางเฮามา เพิ่นมีสิทธิ์เนาะพ่อแม่พี่น้องเราจะไปเลิกลิขสิทธิ์เพิ่นบ่ได้เด้ล้ำเลิกบ่ได้เด้เสียลิขสิทธิ์เพิ่นน่ะแพงเด้อมาดามบ่มีเงินจ่าย <laughs> <laughs> มาดามบ่มีเงินจ่ายเด้ ไปเอาลิขสิทธิ์เพิ่นมาเนี่ยบ่ได้เด้บ่ได้เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ของอปอยเปตนี่ขอมาแล้วลิขสิทธิ์ให้มาแล้วเรียบร้อยหน้าตาเห็นไปแล้วเนาะเอาคอมเมนต์มาถูกใจบ่รอเราเอาการบ่เลขก็ถูกใจไปแล้วนี่เข้าไปเต็มๆหา115รัฐบาลไทยออก700พะนะ สองตัวออกไป51พะนะ มีของอปอยเป็ดเข้าผู้เดียวพ่อแม่พี่น้อง1551เข้าแต่โดนแล้วเด้ดองไว้จนว่าสิเป็นสมพักแล้วนี่ ว่าก็คือพ่อมื้อนี้เป็นวันที่เท่าใดแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่9แล้วใกล้สิออกอีกแล้วรัฐบาลไทย <laughs> ว่าก็สิคิดได้ว่าสิเอามาลงอ้าวผู้ใดต้องการไทยคอมเมนต์เข้ามาเอาของผู้ใดบอกมาสิลงให้เนาะ โดนอยู่ซะแล้วล่ะจนลืมข้าวเพราะว่าเดี๋ยวนี้เทิงฮานอยเทิงลาวเทิงทัดเทิงลาวสามัคคีซะแล้ว ของเพิ่นก็ถือว่ายังบ่หลุดเด้เนาะถือว่ายังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้องของอปอยเป็ดเอาแต่ปีนี้เด้ปีที่แล้วบ่ให้เบิ่ง ไว้ของเพิ่นเข้าไปสองเที่ยแล้วตัวนี้5115สั่งมาดูแท้ เนาะ งวดก่อนก็51ตัวนี้วันที่1วันที่2น่ะ เนาะวันที่2ของเดือนแรกอ่ะ ก็เข้าไปได้ของอปอยเป็ด แล้วก็งวดที่2มาวันที่17นี่ยังไม่หลุดอีกเนาะ เข้าไปที่9รัฐบาลไทยออก779ตัวรูดยังมาให้เห็นเนาะ แล้วก็งวดนี้มาเข้าเต็มๆบัดนี้ มาเบิ่งของเพิ่นเลยเนาะ มาแคปหน้าจอของเพิ่นเลยบ่เป็นการเสียเวลา ว่าสิเป็นจังใดสิถูกใจ FC บ่เอาไปไว้นอนฝันฝันหลายมื้ออยู่แล้วซ่อมพ่อแม่พี่น้องซั่วสิออกอีกลืมพู้นแล้วเนาะ อันแคปหน้าจอไว้แล้วก็สิลืมซะแล้วคันผู้บ่แคปหน้าจอเขียนไว้แล้วก็สิเขียนของผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ก็สิทับกันไปเรื่อยๆซะแล้วเปิดหน้าใหม่ไปเรื่อยๆซะแล้วเนาะอย่าลืมเอาหน้าเก่ากลับมาเบิ่งเด้อเอาผู้ใดสิไปลาวรัฐบาลไทยนำอปอยเป็ดเตรียมตัวเขียน เตรียมตัวเขียนแล้วเตรียมตัวแคปหน้าจอ สุดหล่อ แถวชายแดนให้มา อปอยเป็ดให้มา รัฐบาลไทยในงวดวันที่ 16 พฤษภา <laughs> โอ้ยจนได้หัวควรเจ้าของบ่เป็นบ่ โอ้ยจักสิวางใดก็บ่ถึงกับท่านได้ไปอั่นพอได้กินยาดอกพ่อแม่พี่น้องพอส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ล่ะ เอาเว้าใหม่เว้าใหม่เว้าผิดเว้าใหม่เนาะค่ะเนาะขอกราบขอโทษขออภัยอปอยเปลี่ยนให้มาในงวดวันที่16ที่จะถึงนะคะเนาะวันนี้เป็นวันที่9กุมภาพันธ์พ่อแม่พี่น้องอะ รูดบนล่างวิ่งวิ่งค่ะวิ่งบนล่าง1กับ3 2ตัว6หางถึง6หางหนึ่งได้พ่อแม่พี่น้องอันนี้3หาง3ตัวได้นี่ เดี๋ยวเบิ่งคือส่งหลายเง่าอัดลาด อันบ่เง่าอัดลาดปานนั้นดอก2ตัว6หางก็จะมี31 34 38 32 21 41 3ตัว4หาง036 035 016 015อ้าวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอ.ปอยเปตหลักหน่วยก็จะมี4มี1มี6มี8วันนี้เพิ่นให้มาแค่4ตัวเด้อไข่แน่อ.ปอยเปต คัน6ตัวนี่มันหลายโพดแหม4ตัวนี่พอวัดพอเวียงอยู่เด้นี่ เนาะเอาไปใส่กันพ่อแม่พี่น้องหลักหน่วยเพิ่น หาหลัก10ไว้ หาหลักร้อยหลัก10หลักหน่วยเพิ่นให้มาแล้วมาไป2ตัวเน้น3หางแข็งๆเน้นไปที่31 4 34แล้วก็32เน้นที่3พุ่นเด้เน้นแต่3เด้นี่3ตัวเน้น2หาง036 015เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของอ.ปอยเปตจังใดก็กราบขอบคุณขอบคุณอ.ปอยเปตเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะรัฐบาลไทยกว่าจะได้ดู บ่แม่นธรรมดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซั่วสิได้เบิ่งเด้ ห้ามเลื่อนผ่านเด้ใช้เวลาดู <laughs> ดาราดัง อันดาราไทยนี่ซั่วสิได้เบิ่งเด้เนาะ โดนเด้โดนเด้ห้ามเลื่อนผ่านห้ามเลื่อนผ่านแล้วก็ต่อไปจะเป็นของลุงส่งเด้อ ของลุงทรงถือว่ายังบ่หลุด แล้วจับตามองเลขเด่นของลุงทรงนะ เลขเด่น3ตัวมา1ตัวถึง2ตัว เนี่ยเลขเด่นเพิ่นนี่มาอีหลีนี่พ่อแม่พี่น้องแล้วมาเบิ่งว่าประวัติของเพิ่นอย่าลืมว่า2งวดติดเด้ของลุงทรง2งวดติดติดนะคะ เดือนแรกของ ปีผ่านไปแล้ววันที่2เข้าไปที่9009เนี่ย2ตัว3ตัวเนี่ยบ่มา2ตัวก็มา1ตัวเข้าไปที่9ได้นี่มาดามบ่ได้ แม็กไห้เนาะนะของลุงทรงจับตามองอย่างงวดนี้ เข้าไปเนี่ย2งวดติด ตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่างแล้วก็เข้าไปที่7997 3ตัวมา1ตัวถึง2ตัวมาที่9เอา คลิปต่อไปมาจับตามองของลุงส่ง ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดสองงวดติดผ่านมาแล้ว รัฐบาลไทยแม่นสุดๆ ลุงส่ง มาดามสิลงให้คลิปต่อไป อันนี้เกริ่นไว้ เกริ่นไว้พ่อแม่พี่น้อง ว่าสิว่า โอ้ย อันคือเว้า คือมาเว้าแจมมาสิว่า แล้วก็ของ อ.เสรี ของเพิ่นนี่ก็ถือว่าเดินดี เด่นศูนย์มาอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เม็ดเดียวเด้ เพิ่นให้มา งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้ว รัฐบาลไทยของ อ.เสรี ได้ยินชื่อเสียงเพิ่นอยู่เนาะ เพราะว่าของเพิ่นเดินดี อะ มาแคปหน้าจอของ อ.ปอยเปตอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครจะตามของ อ.ปอยเปตจั่งใดก็กราบขอบคุณขอบคุณ อ.ปอยเปตเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี อ้าว กราบขอบบุญขอบคุณ FC นำก่อน กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เอาผู้แคปหน้าจอแคปแล้วเฮาไปต่อเนาะ ต่อไปจะเป็นของลุงส่งเด้อค่ะ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้สวัสดีค่ะ